เป็นนโยบายของรัฐบาลที่ ได้ ดำเนินการให้กระทรวงสาธารณสุข นะครับโดยสาธารณสุขและก็โรงพยาบาลเนี่ย ได้มาชวนท้องถิ่น ในการที่จะทำงานร่วมกัน ซึ่งท้องถิ่น เรารับปากประชาชนมาที่จะดูแลท่านไม่ใช่เฉพาะเรื่องของถนนหนทาง เรื่องสุขภาพซึ่งถือว่าเป็นนโยบายหลัก ของอบจ.ตราด และเป็นของนโยบายของจังหวัดในเรื่องคุณภาพชีวิต เราเห็นว่าที่เราจะไปดูแลจะไปรักษานี้จะเป็นประโยชน์กับ คนเมืองตราดเช่น โรงพยาบาลเกิดซื้ออะไรมาเป็นค่าใช้จ่ายแล้วปรากฏว่าในระหว่างปีเกิดขาดแคลน กองทุนฟื้นฟูนี่สามารถที่จะซื้อช่วยได้ เช่นออกซิเจนเช่นอะไรต่างๆถ้าเกิดมีภาระหน้าที่ นะครับเตียง แล้วก็ติดทุกอย่างโดยเฉพาะที่อยู่อาศัย เราช่วยได้ทุกเรื่อง โดยเฉพาะ หมอสาธารณสุขกับหมอโรงพยาบาลความใกล้ชิดกับอบจ.นั้นมีด้วยกันมานานมาก เพราะอบจ.นั้นช่วยงานทุกอย่าง ในด้านของสาธารณสุขที่ขาดแคลน เพราะฉะนั้นการที่ เขาจะเอารถไปรับคนไข้มานั้นผมก็ซื้อรถสามสิบหกคันกระจายไปที่ตำบลต่างๆสามสิบหกตำบล เพื่อว่าถ้ามีคนป่วยแทนที่จะให้โรงพยาบาลไปรับรถเราก็จะรับโดยไม่คิดเงินเอามาส่งให้กับโรงพยาบาลต้องชื่นชม ว่า สาธารณสุข แล้วก็พวก ผู้นำอนามัยทุกคนเขาได้ความร่วมมือกับท้องถิ่นเป็นอย่างดีแล้วเมื่อบอกมาแล้วเราได้สอบถามไปทางกำนันผู้ใหญ่บ้านเป็นอย่างนั้นจริงมันทำให้เราแน่ใจว่าสิ่งที่เราทำไปนั้นตรงเป้านะครับก็ทำให้เราสบายใจผมให้เตียงอัตโนมัติไปในการกดไฟป้าไม่เอา ป้าอยากได้เตียงแบบหมุนๆทำไมอะป้า เพราะว่าถ้าหมุนๆเนี่ยนายก ป้าได้เห็นหน้าลูกตอนหมุน ป้าก็ยังดีใจวันหนึ่งได้เห็นหน้าลูกเพราะเขาต้องมาหมุนให้ป้าตอนกินข้าวตอนป้าตื่นนอนมา แต่ต่อไปนี้ นายกใช้กฎเขาถอนป้ากด เขาถอนถอนป้าเปิดทีวี ป้าจึงไม่เจอหน้าลูก ป้าหลับก่อนแล้วเขาเพิ่งมา ป้าถึงอยากได้เตียงแบบนี้ ทำให้เราคิด ว่าต้องพยายาม ลึกลงไปอีก เราจึงขอผู้ว่าว่าท่านผู้ว่า เดี๋ยวนี้มีการสร้างบ้านจากกองทุนฟื้นฟู จากไอ้พมสองหมื่นบาททั้งหมดเดี๋ยวมารวมกับผมได้ไหม ให้ผมเป็นคนทำได้ไหมว่า ปีหนึ่งทำร้อยหลังสองร้อยหลัง เพราะผมมีกำลังพอ ผมมี เอ็ม โอ ยู กับ นักโทษ จากเรือนจำ นี่คือสิ่งที่เราคิดว่า กองทุนฟื้นฟูมีอะไรอีกไหม ที่ทำอยู่แล้วแล้วมันมีแค่นั้นมันต้องเพิ่ม ถ้าท่านไม่มีตัวเพิ่มเช่นปีนี้ท่านเพิ่มไปอีกสักสองสามอย่าง ที่เราเข้าไปช่วยได้ด้วยเงินที่เรายังมีอยู่เราไม่ได้มีเงินเพื่อจะบอกว่าเรามีกองทุนมีเงินเหลือสิบกว่าล้านมันไม่ใช่สิ่งที่เราอวดคุยเราสามารถที่จะเอาเงินตัวนั้นไปใช้ประโยชน์ได้ แล้วเราก็เติมเข้ามา เราตัดถนนได้ถนนรอได้คนไม่รอตาย นักเรียนไม่รอเรื่องของการศึกษาเราต้องช่วยโรงเรียนเต็มที่ นะครับเพราะนั้นโรงเรียนที่นี่ผมก็ดูแล วัดผมก็ดูแลแต่ผมก็ได้พูดให้ทุกคนฟังว่า so much to do so little done หมายความว่าสิ่งที่ทำท่านท่านทำเสร็จไปนั้นยังมีน้อย ยังมีสิ่งที่ท่านจะต้องทำอีกเยอะ ถ้าท่านศึกษาลงไปท่านฟังคนอื่นพูด ด้วยท่านไม่ใช่ฟังแต่เชื่อตัวท่านท่านจะรู้ว่ายังมีบางสิ่งบางอย่างที่ลึกไปกว่านั้นอีก ยิ่งในช่วงโควิด เรารับผิดชอบหมดครับอบจรับโควิดที่ตราดทุกอย่างเรารับหมด ไม่เคยปฏิเสธ เพราะนั้นสาธารณสุขเขาจะปฏิเสธอะไรเรา ยินดีช่วยทุกเรื่อง เพราะนั้นสำหรับเรื่องกองทุนฟื้นฟูเราจะพยายามคิด แล้วก็พยายามต่อยอด ให้ประสบความสำเร็จตามที่ สาธารณสุขมองเห็นท้องถิ่นของเราซึ่งเล็กนิดเดียว ให้ความสำคัญนะครับก็มีหลายอบจที่เขาใหญ่กว่าเรามาก เขาถามว่าพี่ทำยังไง ต้องทำด้วยใจ ต้องทำด้วยความบริสุทธิ์ใจ นะครับ เพราะสตง ไม่เล่นงานคนที่ทำด้วยความบริสุทธิ์ใจแน่นอน ทุกคนต้องทำด้วยความบริสุทธิ์ใจ ทำเหมือนที่พ่อสั่งว่าย่อมยินดีเมื่อเขามีสุข เมื่อเขาทุกข์ต้องเข้าไปช่วยทันที นี่คือสิ่งที่ กองทุนฟื้นฟูจังหวัดตราดภายใต้การนำของผมนายกวิเชียร ทรัพย์เจริญนะครับนำอยู่นะครับแล้วก็ขอยืนยัน เราจะตั้งใจทำให้ดีขึ้นเรื่อยๆครับ
สำหรับกองทุนกปทที่ดูแล ในเรื่องของกองทุนสุขภาพระดับตำบลนะครับเรียกกองทุนตำบลกองทุน long term care ดูแลผู้สูงอายุระยะยาวหรือกองทุนฟื้นฟูเนี่ย ทั่วประเทศขณะนี้เรามีสิ่งดีๆมากมายนะครับที่เป็นตัวอย่างดีๆไม่ว่าจะเป็นที่ นครสวรรค์นะครับที่มีความความร่วมมือของบ้านวัดโรงเรียนความร่วมมือขององค์กรชุมชน ที่มาช่วยกันในการใช้เงินกองทุนในการฟื้นฟูผู้สูงอายุผู้พิการในชุมชนนะครับ ไปที่จังหวัดชลบุรีก็มีศูนย์พลูตาหลวงเดย์แคร์นะครับสามารถที่จะดูแลผู้สูงอายุ ทั้งในชุมชนฟื้นฟูคุณภาพชีวิตผู้สูงอายุผู้พิการ และขณะนี้กำลังร่วมมือกับกองทุนฟื้นฟูของจังหวัดในการดึง งบประมาณจากกองทุนจังหวัดมาร่วมด้วยผ่านทางกองทุนฟื้นฟูกลุ่มสาธุที่สัตหีบนะครับอของจังหวัดชลบุรีตัวอย่างเหล่านี้เป็นการใช้เงินกองทุนตำบล กองทุนดูแลผู้สูงอายุระยะพึ่งพิงระยะยาวแล้วก็ กองทุนฟื้นฟูจังหวัดที่ดูแลผู้พิการผู้สูงอายุเนี่ยผมคิดว่ามีตัวอย่างดีๆหลายๆที่นะครับทุกกองทุนในประเทศสามารถใช้กองทุนนี้ในการดูแลผู้ป่วยโควิดจัดการเรื่องอาหารจัดการเรื่องการดูแล ในชุมชนดูแลที่บ้านจะเห็นได้ว่าสามกองทุนนี้ของกปทเนี่ยทั้งกองทุนตำบลกองทุนดูแลผู้สูงอายุ และกองทุนฟื้นฟูที่จังหวัดสามารถใช้ประโยชน์ได้เต็มที่ขอให้คนที่ทำงานเนี่ยได้มาร่วมกัน เขียนโครงการร่วมกันพิจารณาและสามารถที่จะเป็นเครือข่ายทำงานด้วยกันได้นะครับก็ถือว่ามีสิ่งดีๆมากมายและติดตามได้จากเพจจาก YouTube ของกปทนะครับจากข่าวสารทั้งหลายท่านสามารถเรียนรู้ด้วยกันได้ครับขอบคุณครับ